อ่าก็ ประนั้นว่าอ่าที่ค้างอยู่ก็ค่อยๆตอบทยอยไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการคุยกันไปนะ ตอบกันไปคุยกันไป เพราะว่าประโยชน์จะเกิดขึ้นหนึ่ง อ่าบันทึกวิดีโอเทปเนี่ย ถ้าหากว่าอีกสักสี่ห้าร้อยปีหลวงพ่อล่วงลับดับขันไปแล้วนะ วิดีโอนี่ยังอยู่ เทปยังอยู่ หนังสือยังอยู่ วัดท่าซุงยังอยู่ มันมีประโยชน์หลายอย่าง
ยกทรงยังอยู่
โอ้ยต้องสี่ร้อยปียังอยู่เหรอผมนะ
ใครที่ไม่ได้สั่งให้ตาย
อ๋อ ครับครับเนี่ยคล้ายๆว่าเป็นแต่ผมผมสังเกตนะนะ สังเกตว่าถ้าหากว่าเป็นคุยอย่างนี้นะ ผู้ฟังก็ไม่ค่อยง่วงหน่ายถ้าอย่างเทศแบบเดียว
อ๋อไม่ต้องห่วงแล้ว ไหลคลอกแล้ว
ๆอ๋อ
พอเริ่มตั้งนะโมคลอก
อ๋อนี่เขาเรียกว่าจะเข้ามันไอ้อะไรคานิโรธเหรอฮะ
เข้าพิโรธสมาบัติ
ครับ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 อ่าเอาละครับทีนี้ก็ อ่าเมื่อจบรายการแล้วก็อ่าบอกนิดนึงนะครับ